มือใหม่ที่ใช้งานแอป LumaFusion หลายๆ คนอาจจะมีคำถามนะครับว่าเราสามารถที่จะกำหนดความยาวของไฟล์ที่เป็นไฟล์ภาพ ไฟล์ Text หรือว่าไฟล์ Transition บน Timeline ได้หรือเปล่านะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องมานั่งปรับให้เป็นความยาวที่เราต้องการในทุกๆ ครั้งนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมมีวิธีการตั้งค่าในเบื้องต้นตรงนี้มาฝากกันครับ โอเคครับก็ง่ายๆเลยนะครับ เป็นการตั้งค่าง่ายมากๆครับ เวลาที่เรานะลากตัวไฟล์ที่เป็นไฟล์ text นะครับ หรือไฟล์ข้อความทุกครั้งที่เราจะสร้างข้อความเนี่ย เวลาเราโยนลงมาวางไว้บนไทม์ไลน์นี้นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่านะครับ ตัวข้อความเนี่ยมันมีความยาว ห้า วินาทีนะครับ แต่ในบางครั้งนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากตั้งค่าให้เป็นค่าที่ตัวที่ตัวเองต้องการนะครับ อย่างเช่น เราลากข้อความลงมาเนี่ยเราอยากให้มันมีความยาว สิบ วิเลยได้ไหมนะครับ ตรงนี้ หรือเราอยากจะให้มันมีความยาวแค่ สอง วิได้ไหมเวลาที่ลากลงมาเนี่ยเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องมานั่งปรับทุกๆ ครั้งนะครับ เวลาที่โยนตัวไฟล์ text ลงมานะครับ เช่นเดียวกันครับ อย่างในกรณีรูปภาพก็เช่นกันครับ ถ้าเราโยนไฟล์รูปภาพลงมานะครับสมมติว่าผมโยนไฟล์รูปภาพลงมานี่นะครับ มันมีความยาว สอง วินาทีนะครับในการแสดงผลของไฟล์รูปภาพนี้นะครับ เราอยากจะตั้งให้มันยาวกว่านี้นะครับ เป็นค่า default ที่เรากำหนดเอาเองเลยนะครับ ว่าสามารถทำได้ไหมนะครับ รวมถึงตัว Transition เช่นกันครับ ถ้าเราไปที่ Transition นะครับ แล้วก็ลาก Transition มาใส่คลิปของเราแบบนี้เนี่ย ค่า default ของมันคือ หนึ่ง หนึ่ง วินาทีแบบนี้นะครับ ในการแสดงผลของ Transition นะครับ โอเค ทีนี้มาดูวิธีการตั้งค่าของ สาม ส่วนนี้นะครับ ว่าเราจะทำกันยังไงนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาที่เมนูฟันเฟืองที่อยู่มุมจอด้านล่างนะครับ ขวามือตรงนี้ แล้วก็ที่แถบเมนู Setting ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆมองมาที่เมนูด้านล่างตรงนี้ครับ จะเห็นว่ามีอยู่ สาม เมนูนะครับ ที่ผมได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือ Photo Title แล้วก็ตัว Transition นะครับ ปรับได้แค่ สาม ตัวเท่านั้นนะครับ ไฟล์วิดีโอเนี่ยเราจะไม่สามารถปรับได้ เพราะว่าวิดีโอก็คือความยาวตามที่เราเอ่อมีเลยนะครับในคลิปวิดีโอนั้นๆ วิธีการก็ง่ายๆครับเนี่ยครับจะมีตัวเลขที่เราตั้งค่าไว้อยู่ด้านหลังตรงนี้ เราสามารถเปลี่ยนค่าได้ครับ อย่างเช่นไฟล์ที่เป็นไฟล์รูปภาพนะครับ สมมติว่าผมต้องการให้ไฟล์รูปภาพเนี่ยเวลาโยนลงมาบนไทม์ไลน์เนี่ยให้มันมีค่า default อยู่ที่ สี่ วินาทีเลยในการแสดงผลนะครับ ส่วน text นะครับหรือตัวข้อความ ผมอยากให้มีความยาวอยู่แค่ สอง วินาทีครับ ก็ใช้วิธีแตะค้างตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนให้ตัวเลขเป็น สอง วินาทีตามที่เราต้องการ ส่วน Transition นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมใช้ค่า default เป็น หนึ่ง วินาทีเลยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถกำหนดได้เลย ก็ง่ายๆเท่านี้เองครับในการกำหนดค่า default ของไฟล์รูปภาพ ไฟล์ text แล้วก็ตัว Transition นะครับอ่ะเสร็จแล้วลองดูนะครับว่าเราจะใส่ Transition แล้วมันจะเป็น สอง วินาทีหรือเปล่าครับ ก็มาเลื่อนเส้น playhead มาวางตรงจุดที่เป็นท้ายของ footage นั้นๆนะครับ แล้วก็แตะเลือกที่ไฟล์แล้วก็ double tap ที่ตัว Transition นะครับนี่ฮะเพื่อนๆก็จะเห็นว่า Transition เนี่ยค่า default ก็จะเปลี่ยนเป็น สอง วินาทีแล้วนะครับ โอเคต่อมานะครับมาดูตัวข้อความ ถ้าเราสร้างข้อความขึ้นมานะครับ ลากตัวไฟล์ข้อความลงมานะครับ ก็จะเป็น สอง วินาทีครับตามที่เรากำหนดเอาไว้ ทีนี้มาดูรูปภาพนะครับ รูปภาพเนี่ยก็ลากลงมาครับ เหมือนกันฮะก็จะเปลี่ยนเป็น สี่ วินาทีตามที่เรากำหนดค่าเอาไว้นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆมือใหม่ทุกๆคนเลยนะครับ ที่ใช้งานแอป lumafusion ครับ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ช่อง แปดห้าสาม Cut Media ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ